สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้า Yuphin จะพากันมางมหอยค่ะ งมหอยไปแกงกันค่ะ
มีแต่ตัวน้อยๆเนาะ เลือกเอา บ่กล้าลงเนาะ
น้ำมันเลย
<laughs> น้ำหลาย หอยน้อยเต็มเลย เออทั้งฝั่งทางนี้นะ ฝั่งทางนี้ยังไม่ได้เจาะจอกเนี่ยอืม เลือกเอาตัวใหญ่มัน บ่กล้า เลือกเอาตัวที่มันพอเหมาะๆอยู่เลาะฝั่งฝั่งมันเนี่ย โอ้เลิกอยู่เด้ เลิกอยู่เด้
หือ แล้วมันบอกเป็นว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วมันเป็นว่า
งมหอย
ลอยลอยน้ำไม่เป็นนะกู
งมหอย ไปแล้วเราจะไปเอาทางนู้นนะ
โอ้จะไปเอาตรงสะพานนะเนี่ย
อืม
แล้วไปเอาแล้วก็ตีมัน
เออเต็มเลยอะลีเลย <coughs> มันอยู่ตามซอก โอ้โหยุ่งอย่างบ่ถึงเลย
โอ้มิดหัวลูกอะ
อย่างบ่ถึงเลยอันนึง แต่มันอยู่ตามขอบอันเนี้ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้คือไทยกล้องนะ
<laughs> มันอยู่ตามขอบเต็มเลยนะ มันบ่กล้าลง <laughs> บ่กล้าลง เลือกเอาตัวใหญ่ๆมัน เออได้แกงแล้ว ป้ามือโลกลงกับบ่สุด มือลงกับบ่สุด โอ้
ทางนี้มันยังเป็นแบบชันๆนะ
จ้า โอ้โหเป็นกาบเป็นกาบอยู่ เฮ้ยทุบลงไปเด้อ ทุบลงไปเด้อ
บ่มี อีพ่อแล้วบ่มางมเนาะอีพ่อ
อืมถ้าพ่อมานี่พ่องมได้เลยเนี่ย
โทรให้เรามางมหอย
<laughs> เดี๋ยวมันหลุดมันจับอยู่ใต้พื้นนะเต็มเลย
โอ้ให้เรามางมหอย
ไปเบิ่งมองไหมเบิ่งสองสะพานนั่นกับมีแค่ตรงสะพานเนาะ
มันบ่มีสะพาน
เออบ่แม่นสะพานบันได เลือกเอาเลือกเอาตัวใหญ่ๆนะ
บ่ค่อยมีเลย
บ่คือตรงนั้นเนาะ มีคนเอามั้งตรงนี้
มีแล้ว
หึ มีอยู่แต่บ่หลาย ตรงนั้นเป็นกาบเป็นกาบอยู่เนาะ
มันบ่มีปิงแม่นบ่
หึ
บ่มีปิงแม่นบ่
บ่ ปิงบ่เห็นตั้งแต่มาอยู่นี่บ่เคยเห็นปิงจักเทื่อ มันเป็นหยังคือบ่มีปิงฮะ
บ่มีควาย เขามีบ่ได้เลี้ยงควาย บ่มีดอก
ตรงคลองอมวนน่ะจะมีเนาะ บ่หลาย บ่คือตรงนั้น น้ำน้ำ สู่อันที่แรกบ่ได้ว่ะ อันที่แรกเป็นกาบเป็นกาบอยู่ ลูบไปก็เป็นกาบเป็นกาบอยู่ บ่พอแล้วบ่ ได้หลายเติบเลยพอแล้วนะ พอแกงเลย ถ้าถ้าไปเอาต้องไปเอาตรงตรงแบบที่เฮางมนั่นแหละ
นี่ก็มีแต่มันงมบ่ได้น้ำมันลึก
มา อืม
ว่ายน้ำก็บ่เป็นทั้งคู่ ปูมลงไปนี่ข้าวหน้าข้าวหน้าหนึ่งเลยแหละ
<laughs> ไปเอาตรงตรงที่หนึ่งนะเฮายังไม่ได้ไปเอา ตรงที่แอนตรงตรงนั้นน่ะที่ปิดเปิดน้ำ
มันก็มีอยู่แต่ว่ามันน้ำมันลึกดินมันลื่น
อืมพอแล้วบ่ต้องงมตรงนี้ไปไปงมตรงนั้นก็กลับ
จะลงงมก็บ่ได้
ลงงมกับไรแล้วเนาะเปียกแล้วแม่เปียกแล้ว
ตกซึกขึ้นมาก็ขึ้นยากอีก
แม่เปียกแล้ว
แถมว่ายน้ำบ่เป็นกันทั้งคู่
ไปหาตรงพุ่นไป
นี่มันก็พอมีมันก็อยู่ในดิน งมงมไปเนี่ย
หอยก็หลายขนาดเนาะ ตรงตรงที่ว่าน้ำเขาน้ำออกนะก็สิหลายเด้ แต่น้ำมันหลาย บ่กล้า มีแต่หมองปิดเปิดนั่นแหละที่เอาได้ง่าย
อย่างว่ามันก็มีนะ
มันทำบบ่เกลี้ยงซื่อๆแม่นบ่
อือฮึ
มันมีต้นหญ้าซื่อๆ
อืม มันก็งมงมงมไป
อีตาน่ะเอาหม่องเดียวมั้งเต็ม ถุงลี่เลย
โอ้เราล่ะเรากล้าลงเนาะเราลอยน้ำปีนเจ้าของลงลงไปนี่
เออ <laughs> พอ
เลิกๆเนาะ
พอละ พอแกงเอาแล้วเดี๋ยวไปขังมันอีก
ตามนี้ก็มีเนี่ย
มีเบิดนั่นแหละ เลาะฟังเนี่ย มีสุหม่องนั่นแหละ หอยเยอะแยะเลยค่ะ ได้ประมาณ สี่โล สามสี่โลพอแล้ว แต่ว่าจะไปแกงก็เอาไปเผื่อ ลุงมั่งด้วย พอแค่นี้แหละ กลับบ้านก่อนค่ะ